สวัสดีครับ เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่เราไปจะไปเก็บไข่เขานะครับ แล้วเขาหนีออกมานะครับ ตอนนี้ผมก็จับกลุ่มเขาได้แล้ว ใช้คำว่าจับกลุ่มเลย อ่า ตามจับตัวเขาได้แล้ว เขาไปซ่อนอยู่ใต้ตรงนี้ฮะ ใต้กระถางแคคตัสตรงนี้ อันนี้เป็นหน้าตาของเขานะครับ นะ จริงๆแล้วเขาเป็นงูที่ตัวค่อนข้างที่จะเรียวยาวนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาเลื้อยได้เร็วมาก แล้วก็พวกนี้จะอยู่บนต้นไม้เป็นหลักด้วยนะครับ กินพวกเขียดพวกจิ้งจกอะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นการแผ่คอของเขานะ จะแผ่ออกมาแล้วค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ นะ โดยสายม่านอันนี้นะครับ เป็นสายม่านพระอินทร์นะครับ ในตระกูลงูสายม่านก็มีอีกหลายชนิดนะครับนะ ก็จะสวยงามแตกต่างกันไป ถ้าเพื่อนๆอยากดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเสาะหามาให้ได้ดูกันนะครับ นะเขาก็เป็นงูไม่มีพิษนะครับ เรื่องพิษเนี่ยไม่ใช่ความอันตรายของเขาเลย แต่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาจะกัดเรานะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ